สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะครับ เหรียญหล่อนะครับ พิมพ์คล้ายๆกับนาคปก ขนาดเนี่ยสูงประมาณสองนิ้วนะครับหล่อเก่า เป็นเนื้อออกสำริดนะฮะ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทไม่รู้ที่นะหล่อเก่า พันสอง กรอบรูปหลวงพ่อเกษมนะครับสวยๆ พันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท กรอบรูปหลวงพ่อเกษม สวยๆผิวประหลอด หนึ่งพันสองร้อย เหรียญหล่อหยดน้ำหลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรนะครับ สองสี่เจ็ดสี่นะฮะ หล่อหยดน้ำหลวงพ่อเพชร เนื้อคล้ายๆกับอินโดจีนนะครับ เอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาท สมเด็จปกโพนะครับวัดศาลาคืน หลวงปู่โต๊ะถูกเสกนะครับปีสองห้าสองหนึ่ง เอาพันสามนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาท หนึ่งพันสามร้อย สมเด็จขี่เสือเนื้อแร่นะครับหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงนะครับเนื้อแร่ เนื้อแร่ศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ต้องเสกก็มีประสบการณ์องค์นี้ได้จาน ได้จานด้วยนะเอา หนึ่งพัน บาทนะครับด้านหลังมีรอยจาน หนึ่งพัน บาท พระผงอายุยืนหลวงปู่ศรีวัดเขาทำบุญนาคนะครับพิมพ์ลึก พระจะสวยคมชัดนะครับพิมพ์ลึก หนึ่งพันสองร้อย บาท พระสวยคมชัด หนึ่งพันสองร้อย บาท พระสามเกลอนะครับหลวงพ่อดีจังหวัดนครปฐมนะ เลี่ยมกระเช้าเดิมจากวัด เป็นตะกั่ว เออเป็นเนื้อทองแดง ไอ้ตะกั่วชุบทองแดงนะครับ เนื้อตะกั่วชุบทองแดงสามเกลอ พระ สวยเดิมนะครับมีประสบการณ์ เอาหกร้อยเนี่ยหกร้อยบาท หลวงพ่อโอภาสีวัดประสาทปีศูนย์หกนะครับพิมพ์เล็กสามร้อยบาท หน้าตาติดนะครับ สมเด็จหลวงพ่อออดวัดบ้านช้าง สมเด็จหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างเอาสี่ร้อยบาทนะ สี่ร้อย สมเด็จหลังสมเด็จจิรดานะครับหลังอุณาโลมปีหนึ่งเก้า พิธีใหญ่นะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกร่วมเสก ปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับสมเด็จจิรดาหลังอุณาโลม เอาแค่สามร้อยแล้วกัน พระ กุเจ้ามูลนะครับพิมพ์เล็บมือรัศมีนะครับ หลวงปู่สุขวัดประคองขามเท่านะครับร่วมเสกกุเจ้ามูล หลังยันอุณาโลม เอาห้าร้อยบาทนะครับเนื้อว่านสบู่เลือด หลวงพ่อโสธรนะครับ หลวงพ่อโสธร ปีศูนย์แปดนะถ้าจำไม่ผิด เอาแค่หกร้อยนะหกร้อยบาท กิ่งดังนะครับพระสวย หกร้อยบาท เหรียญวัดสแกนะครับเหรียญพระประธานวัดสแกบูดูปลุกเสกปีสามสอง สี่ร้อยบาทนะครับเนื้ออัลปาก้า เหรียญหลวงพ่ออีนะครับหลวงพ่ออีปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยเอาสามร้อยพอนะครับมีประสบการณ์ สามร้อยบาท หลวงพ่อเกษมนะครับ จังหวัดลำปางนะหลวงพ่อเกษมเนี่ยเอาสามร้อยพอนะ เหรียญในหลวง ปีหนึ่งแปดสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาท พระภูธราวดีอาจารย์นำนะครับเจ็ดร้อยบาทนะภูธราวดีอาจารย์นำเจ็ดร้อยบาท ปีศูนย์หกนะจำไม่ผิด พระเอกาทศรสนะครับ ปีหนึ่งสี่นะหลวงปู่ทิมปลุกเสกเป็นเนื้อนวะโลหะนะฮะ ต่อโค้ด หลวงปู่ทิมปลุกเสกเอา หกร้อยพอนะ สมเด็จขี่หงส์นะครับหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังเนื้อดินห้าร้อยบาท สามเซียนเนี่ยยังอยู่นะฮะอาสมบางมด หกร้อยบาทสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ หลวงพ่อโอภาสีร่วมเสก แล้วก็พระบูชารัตนะนะครับสภาพสวยเลยนะ พระบูชารัตนะ หน้าตักเนี่ยประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับฐานเนี่ยประมาณสามนิ้วครึ่ง สภาพสวย ทองเดิมนะครับ สภาพสวย เอาสามพันบาทนะครับสามพันบาท พระบูชารัตนะ สร้างในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ สามพันบาท ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ